โจรที่ไหนมันก็พูดอย่างนี้แหละ
เฮ้ย ไอ้ยาม มึงเองเหรอวะ ที่เป็นคนขโมยของชาวบ้านมาขาย มึงเป็นแค่ยาม มึงมีสิทธิ์อะไรวะ
โอ้ย ทำไมช่วงนี้ขโมยมันเยอะจังวะหมู่บ้านนี้เนี่ย ของหายไม่เว้นแต่ละวันเลย หัวหน้าก็ใช้แต่งงาน เหนื่อยนะเนี่ย เลิกขโมยกันได้ป่าวะ โอ้ย อะไรกันเรามากมายวะ ชีวิตยามธรรมดาเนี่ย เข้าของก็หายไม่เว้นแต่ละวัน ขโมยก็เยอะ หัวหน้าก็เล่นอีก ชาวบ้านก็ด่า โอ้ยเหนื่อยวะ เฮ้ย แย่ว่ะชีวิต
เนี่ยผมจ่ายตังค์แล้วนะ
ทำไมต้องมาเจอแต่เรื่องอะไรแบบนี้วะ เออเฮียครับ ข้าวขาหมูจานหนึ่งครับ
เออเออรอแป๊บ
เฮียเท่าไหร่ครับ
สามสิบบาท เออขอบใจมาก
ครับเดี๋ยวมาใหม่เฮีย เจอกันมาหน้า
เอาเนี่ยข้าวมึงอะ ไอ้นี่มันในยามหน้าหมู่บ้านนี่หว่า ได้ข่าวมึงไปขโมยของอะ มึงยังมีหน้ามากินร้านกูอีกเหรอ แล้วของร้านกูจะหายไหมเนี่ย
เปล่านะครับเฮีย ผมไม่ได้เป็นเหมือนอย่างที่เขาว่าจริงๆนะครับเอาผมไปสาบานที่ไหนก็ได้ผมไม่ใช่ขโมยครับ
โจรที่ไหนมันก็พูดอย่างนี้แหละ กินให้อร่อยนะ ข้าวร้านกูอะต้องจ่ายตังค์ด้วยไม่ใช่ของฟรี
งั้นก็แล้วแต่เฮียจะคิดแล้วกันนะครับ ผมไม่สามารถบังคับให้ใครมาเชื่อผมได้หรอกครับ นานาจิตตังนะครับเฮีย เฮีย สามสิบบาทเหมือนเดิมใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมเอาเงินวางไว้บนโต๊ะนะครับเฮีย เฮียครับ วันนี้ผมมีพลาสติกมาครับ
อ๋อเฮียไม่อยู่ครับพี่เอาอะไรมาขายครับ
อ๋อมีพลาสติกครับ
อ่าเดี๋ยวผมลองชั่งดูก่อนนะพี่ ครับ สิบโลนะครับพี่สี่สิบบาทนะครับ
ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
มีอะไรก็เอามาขายนะครับพี่เศษลงเศษเหล็กเอามาขายได้ครับ
ครับผม ครับ
เฮ้ย ไอ้ยาม มึงเองเหรอวะที่เป็นคนขโมยของชาวบ้านมาขาย กูว่าแล้วจับไม่ได้สักที แกล้งทำเป็นคนดี ที่แท้มึงเป็นคนขโมยมาเองเหรอวะ
เปล่านะครับคุณ ผมเก็บของเก่าขายมานานแล้วนะครับ ไม่เชื่อก็ถามเจ้าของร้านดูสิครับ
เฮ้ยพี่ ผมว่าถ้าพี่ไม่อยากโดนข้อหารับซื้อของโจรนะ พี่อย่ารับซื้อของมันเลยดีกว่า เพราะช่วงเนี้ยของในหมู่บ้านผมอะหายกันทุกวัน มียามซะเปล่า หมาสักตัวยังไล่จับไม่ได้เลย ถ้าไม่ใช่มันแล้วจะเป็นใคร รู้ทางหนีทีไล่ซะด้วยสิ
เฮ้ยพี่ ผมว่าเดี๋ยวพวกพี่ไปคุยกันเองดีกว่านะครับพอดีผมไม่อยากมีปัญหาครับ
เอ้า ทำไมคุณทำกับผมแบบนี้ล่ะครับ
เดี๋ยวกลับไปดีกว่าครับ ขอบคุณครับ
<laughs> ถ้าไม่ใช่มึงแล้วจะเป็นใครไอ้ยาม มึงซวยแน่ <laughs> พี่มาของผม ทีวีรุ่นใหม่ล่าสุด จัดไปเลยแจมๆ
เดี๋ยวผมขอเช็คสภาพก่อนนะก่อนนะครับ
โอเคครับพี่
มีรอยนิดหน่อยนะครับ ห้าร้อยเนาะ
โอเคครับ
มีแค่รอยนิดเดียว
ได้ครับพี่
อ่ะ
การต่อสู้ด้วยมือเปล่า เออ อืม
เฮ้ย ไอ้ยาม มึงยังมีหน้ามาทำงานอีกเหรอวะ โจรก็จับไม่ได้ มึงไม่น่าได้เงินเดือนนั่นน่ะ กูจะบอกให้เอาบุญนะเว้ย ตอนเนี้ย บ้านยายน้อยท้ายหมู่บ้านนู่น กำลังโดนโจรงัด มึงยังไม่รีบไปอีกเหรอวะ
ฮะ เหรอครับ โอเคครับแล้วผมจะรีบไปครับ
<laughs> เชื่อคนง่ายเว้ย ไอ้ยามนี่
เอ้า บ้านนี้ไม่มีคนอยู่นี่หว่า ชิบหายแล้วโดนหลอกอีกแล้ว ว่านะขโมยไม่ต้องอยู่หมู่บ้านนี้แน่ๆเลยว่ะ
ขอบคุณมากเลยครับพี่ โหรอบนี้ ได้ดีเลย รอบหน้าเดี๋ยวผมหามาให้ใหม่นะครับพี่
เฮ้ย ไอ้ลูกบ้านนี่มันเอาอะไรมาขายวะ
โอเคครับ มาใหม่นะครับ
เอาแบบแจ่มๆเลยนะครับพี่
ได้
จัดไปครับ
ของดีให้เงินดีครับ
ครับผม เฮ้ยได้เงินดีเว้ย
ว่าไงครับ
เออพี่ครับเมื่อกี้เขาเอาอะไรมาขายอะครับ ช่วงนี้ผมเห็นมาบ่อยมากเลยนะครับเนี่ย
อืม มันก็มีหลายอย่างนะ ก็ มีโทรทัศน์บ้าง วิทยุบ้าง โน้ตบุ๊กก็มี มันก็หลายอย่างอะ ทำไมเหรอ
ผมเห็นช่วงนี้เขามาบ่อยมากเลยนะครับเนี่ย ผมก็เลยสงสัยครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวผมจะลองตามไปดูครับ
ครับครับ
มีอะไรไหมน้องวันนี้เนี่ยอย่าให้มีเลยวะนายจะเล่นอยู่ อะไรวะนะ อะไรวะนะ มันทำอะไรของมันวะ หน้าคุ้นๆว่ะ ไอ้ลูกบ้านคนนั้นที่ว่าที่แท้ก็เป็นเองใช่ไหมเนี่ยที่เป็นขโมยเนี่ย เฮ้ยหยุดผมบอกให้มึงหยุด ในฐานะผมคือผู้รักษาความปลอดภัยขออนุญาตค้นนะครับ
มึงเป็นแค่ยาม มึงมีสิทธิ์อะไรวะ
แต่ผมคือผู้รักษาความปลอดภัยนะครับ
อย่านะเว้ย
ผมคือผู้รักษาความปลอดภัยนะครับ
เฮ้ย ไอ้ยามนี้เป็นขโมย
เฮ้ย
จับมันเลยพี่
วิ่งตามจนเหนื่อยเลย
จับมันเลยพี่ มันเป็นขโมย
มาดูดิ โอ้นี่กางเกงในเมียกู คราวก่อนนะมึงเอาทีวีกูไปมึงยังเอากางเกงในกูเมียกูอีกเหรอ
เปล่านะครับ ผมไม่ได้ขโมยนะครับผมวิ่งตามเขามาครับ
กูจับมึงขังคุกไอ้สิเข็ดเลย
ผมไม่ได้ทำครับผมตามเขามาเฉยๆครับ แล้วเขาก็มาส่งกระเป๋าให้ผมครับ
จับมันเลยครับ มันเป็นโจรครับ
ผมไม่ได้ทำจริงนะครับผมวิ่งตามเขามาครับ
ฮ่าฮ่าสมน้ำหน้ามึง
ผมเห็นเขาถือกระเป๋าพี่มาครับ
เป็นยามอยู่ดีๆไม่ชอบ อยากเป็นขโมย
ผมไม่ได้ขโมยจริงนะครับ
จับมันขังคุกเลยครับพี่
ไอ้ชัย
ครับ
มึงยัง มึงยังไม่จับมันอีกมึงเป็นยามภาษาอะไรเนี่ย
เฮ้ย
จับมันเร็วๆ
จับผมทำไมครับเนี่ย
ก็แกมันขโมยไง
เอ้ย ผมไม่ได้เป็นคนขโมยครับ เอ้ย
เองมันขโมยอะ
กูไม่ได้เป็นคนทำ
ยอมรับซะ
เอ้ย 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 เอ้ย
ได้แล้วครับพี่
สวย เฮ้ย ปล่อยกูนะเว้ยกูไม่ได้เป็นคนทำ
สงสัยมานานแล้วเนี่ย
ขอบใจมากนะยามชัย ถ้าไม่ได้ยามเนี่ย ผมคงจับตามไอ้กระจอกนี้ไม่ได้นะ ขอบใจมาก
ครับ
มันมาขโมยของบ้านผมอ่ะ จนผมต้องติดกล้องวงจรไว้อ่ะ แต่รอบนี้มันพลาด มันเสือกทิ้งกระเป๋าตังค์ไว้ ผมเลยวิ่งตามมันไป
อืม
แต่สงสัยอย่างหนึ่ง
ครับ อ่า
ทีวีมันขโมยไปยังพอว่านะแต่มันขโมยน้ำมันหมูไปเนี่ย
ครับผม
ผมนี่งงจริงๆ
อ๋อครับ
โอ้ผมมีสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆมาให้
อ๋อไม่เป็นไรครับมันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วครับไม่เป็นไรครับผมคือผู้รักษาความปลอดภัยครับ
รับไปเถอะ โอ้โห
ขอบคุณมากครับ
ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะ
ครับผม
จะไปดูร่องรอยที่มันขโมยน้ำมันหมูทิ้งไว้เนี่ย
อ๋อครับผมได้
จะกลับไปเช็ดให้มันอีก
ครับผม โชคดีครับ
ครับผม